ไปเที่ยวปักกิ่ง ห้า วัน สี่ คืนกับ The Gang สนุกแค่ไหนตามมาดูกันครับ นี่คือหน้าตาวีซ่าที่ต้องใช้เช็คอินจากเมืองไทย เราเดินทางกันด้วยสายการบินไทยซึ่งให้น้ำหนักมากถึง สามสิบ กิโล ก่อนขึ้นเครื่องเราก็มากรอกข้อมูลสุขภาพ ใช้เวลาไม่นานเราก็ได้ คิว อาร์ Code กันมาเรียบร้อย ตอนนี้ก็ได้เวลาออกเดินทางกันแล้ว การเดินทางด้วยสายการบินไทย ชอบที่สุดก็คือตรงนี้แหละครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขอได้ตลอด มีอาหารเสิร์ฟร้อนระหว่างการเดินทาง นี่คือหน้าตาอาหารของวันนี้ครับ ก่อนเข้าเมืองจีนก็ต้องมีกรอกใบตม จากกรุงเทพเราใช้เวลาเดินทาง สี่ ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีก็มาถึงที่ปักกิ่ง ไปครับ เดี๋ยวเราออกไปดูหน้าตาของปักกิ่งกันว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงกันบ้าง เราเดินทางมาถึงช่วงเย็นที่แรกที่จะไปเที่ยวก็คือที่นี่ครับ หวังฝูจิ่ง หวังฝูจิ่งเป็นถนนคนเดิน เป็นศูนย์รวมของขนมท้องถิ่น อย่างเช่นอันนี้ครับ ถังหูหลู่ นอกจากนี้ก็ยังมีพวกแบรนด์เนมชื่อดังต่างๆ ได้ทั้งชิมและช็อปจบในที่เดียวครับ มื้อค่ำวันนี้ของเราไฮไลท์ก็คือเป็ดปักกิ่ง อาหารฮ่องเต้ที่โด่งดังไปทั่วโลก นอกจากนี้ก็ยังมีเมนูอื่น ๆ ที่อร่อยและเด็ดไม่แพ้กัน ใครที่กังวลว่าอาหารจีนจะจืด ก็วางใจได้เลยครับ มื้อนี้ของเรา รสชาติจัดจ้านทุกเมนู เหนื่อยมาทั้งวันก็ได้เวลาที่จะเข้าพักชาร์จแบตเตอรี่สำหรับวันพรุ่งนี้ หน้าตาห้องพักของเราแค่เห็นเตียงก็น่าจะหลับฝันดีแล้ว โต๊ะไพ่นกกระจอกคงจะไม่ได้ใช้ คืนนี้คงต้องขอตัวไปนอนก่อน ท้ายนี้เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปเที่ยวปักกิ่งใน อี พี ต่อๆไปครับ